<chuckles>
กาฬโรคเราคุยเรื่องกาฬโรคกันก่อน
อืม
เพราะนี่คือ หนึ่งในมหกรรมอีเวนต์ล้างบางยุโรป ที่ไม่ไม่ยุโรปล้างบางโลกของเราไปเลย นะครับ กาฬโรคนะครับเอ่อในช่วงนี้ ก็คือ Black Death เนาะ
อา
อ่า Black Death กาละแปลว่าดำอ่ะเนาะแล้วก็โรคก็คือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย
ครับผม
กาฬโรคหรือกาฬโรคครั้งใหญ่ที่จริงมันมีคำว่ากาฬโรคครั้งใหญ่ด้วยเพราะมันมีครั้งเล็กด้วย
อืม
หรือมริมริติภาพครั้งใหญ่เนี่ย เป็นโรคระบาดที่ระบาดทั้งเอเชียและยุโรปในช่วงศตวรรษที่สิบสี่ ว่ากันว่า
อืม
โรคนี้เนี่ยจริงๆแล้วเริ่มที่ปี หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด ที่จีนในช่วงราชวงศ์หยวนครับ
อีกแล้ว <chuckles>
<laughs> เออ เออเกิดขึ้นในช่วงราชวงศ์หยวนนะครับ โดยที่ว่ามีผู้คนล้มตายมากมายนะครับแล้วก็ พื้นปูมหลังส่วนหนึ่งในเรื่องอยู่ในมังกรหยกภาคสาม
อา
อ่าโรคระบาดที่อยู่ในนั้นอ่ะอยู่คือในมังกรหยกภาคสาม
ครับ
แล้วก็ระบาดไปทั่วนะครับเช่นในอุษาคเนย์ อ่า
อือฮึ
คุณลองทายซิว่า คุณลองทายซิว่า กาฬโรค เนี้ย ระบาดที่ไหนในอุษาคเนย์
กาฬโรคเหรอ
คุณรู้จักคำว่าอุษาคเนย์ใช่ไหม
เอ่อ เอ่อ ใช่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปล่า
ถูกต้องถูกต้อง
เออ นะครับ เออ ความจำยังค่อนข้างดีนะ
อืมกูพิมพ์ตกไปตัวหนึ่ง
พม่า
ก็ก็ก็ใช่ต้องพูดว่าอย่างนี้
ก็ใช่ ใช่ไหม
ในสุโขทัยในอุในละโวในเขมรใน
อ๋อ
นู่นนี่นั่นเนี่ยกาฬโรคระบาดหมดเลย
อืม
เออแล้วคือได้รับผลกระทบด้วยเพราะว่าเราค้าขายกับจีน
อ
และพื้นืที่ต่อยอดเส้นทางสายไหมทั้งหมดก็โดนหมดดังนั้นแล้วกาฬโรคไม่ใช่เรื่องของยุโรปที่เดียวมันเป็นกันทั้งโลก
ม อืม
เออแต่ แค่ยังไม่ถึงยุโรปนะมีคนตายไปยี่สิบห้าล้านคน
อื้อฮือ
ในจีนในเซาท์อีสต์เอเชียในตะวันออกกลางในอินเดียในนู่นในนี่นะ และด้วยความไอ้เส้นทางสายไหมนี่แหละทำให้โรคโรคเนี่ยแพร่จากตะวันออกไปตะวันตก
เปลี่ยนจากเครื่องบินเป็นเส้นทางสายไหม
เออใช่
เออ
นะครับอู่ฮั่นปะวะ
<chuckles>
<laughs> จีนอีกแล้วเหรอว่าโรคระไอ้เหี้ยโรคระบาดอะไรก็จีน
เพ เอ๊ะ ทำไม Patient Zero แม่งต้องเป็นที่จีนด้วยวะ <chuckles>
เออ มันมีโรคระบาดมันมีโรคระบาดในสมัยราชวงศ์ฮั่น
อืม
แล้วก็ ลากไประบาดจนถึงกรีกเลยนะ
โอ้โฮ
เออไอ้โรคระบาดนั้นนะเป็นที่มาของโจรพวกผ้าเหลืองไง
อา
อ่าในสามก๊กอ่ะเราเคยเล่าเราเคยเล่าไปในเฮ้ย Pop Lover เคยมี อี พี โรคระบาดแล้วไง
ใชๆ
เออนั่นแห่ละเราเราเคยเล่าไว้แล้วลองถ้าทุกท่านลองไปฟังกันนะครับใน
ๆ ๆ
The Pop Lover Podcast อี พี โรคโรคระบาดสองบาทมั้งเราเล่าเรื่องแบบ
อืม
โรคระบาดครั้งใหญ่ของโลกเอาไว้นะครับ
กับ Resident Evil เปล่าเออ
ใช่ใช่ใช่กับ Resident Evil อ่ะโอเคไปกันต่อ
ๆ ๆ
พอปีหนึ่งสามสี่เจ็ดเนี่ยก็มีบันทึกครับว่าเรือลำหนึ่งเดินทางมาจากตะวันออกกลางมาจอดที่เกาะซิซิลี อ่ามาเจอกับไมเคิลโคลิโอนี่
อืม <laughs>
ซึ่งกำลังแต่งเมียอยู่แล้วเมียโดนระเบิดรถตาย
วี <chuckles> วีโต้สกาเลต้ายังไม่มานะฮะ
เออวิโตสกาเลต้าอยู่อเมริกาไมเคิลโคลีโอเน่มันหนีมาซิซิลีจริงๆ
<chuckles> เออ เป็นคนซิซิลีไงเออมี
เออ นะครับเออคุณรู้เปล่าว่า คุณรู้เปล่าว่าคำว่ามาเฟีย
อือฮึ
ใช้เฉพาะ ใช้เฉพาะแก๊งที่มาจากซิซิลีเท่านั้นนะ ในความเป็นจริงอ่ะ
เออ
อ่ะแต่เดี๋ยวค่อยเล่าในอี
อือฮึอือฮึ
พี มาเฟีย นะ
ครับ
อ่ะเข้าอ่ะก็มีเรือลำนึงมาจอดที่ซิซิลีนะครับในปีหนึ่งสามสี่เจ็ดโดยที่ทุกคนในเรือตายหมด หนังสยองขวัญ
อื้อหือ The Plague Tale
เออ เออ The Plague Tale แต่กว่าจะเอาเรือออกไปจากฝั่งเนี่ยพาหะนำโรคก็ขึ้นขึ้นขึ้นบกแล้ว
เออ
พาหะของกาฬโรคเนี่ยหรือ Black Death เนี่ยคือหนูครับ โดยที่หนูหนูไม่เท่าไหร่หรอกตัวหมัดที่อยู่ในหนูเนี่ยมีเชื้อที่มีชื่อว่า
อืม
Yersinia pestis อยู่ เออ
อืม
และก็เป็นต้นกำเนิดเป็นสาเหตุของ Black Death นะครับ โรคเนี่ยแพร่กระจายง่ายมากเพราะว่าประชากรยุโรปนั้นมักอยู่กันหนาแน่นในเมือง สุขอนามัยไม่ดีไม่สะอาดบ้านเรือนเนี่ยก็เป็นก็ทำมาจากไม้หนูก็อยู่อาศัยง่าย
อืม
เออคือคนยุโรปสมัยก่อนมันไม่ได้สวยงามเหมือนเราดูซีรีส์นะมันก็สกปรกซอมซ่ออ่ะขี้แล้วก็สาดออกมาจากหน้าต่างอันนี้เรื่องจริงนะ
เออ ใช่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 ยังไม่มีสาธารณูปโภคที่ดี
เออก็ ใช่เออก็คือเมืองเมืองเมืองส่วนมากเนี่ยระบบประปาระบบเอออะไรเงี้ยก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ
อืม
มันก็เลยแพร่กันง่ายมากเพราะหนูเยอะ อาการเนี่ยก็คือเป็นฝีป่วยไข้เป็นหนองมีสีดำหนองมีสีดำด้วยนะ
อืม
คลื่นเหียนอาเจียนและตายในที่สุดถ้าไม่ได้รับการรักษา โดยรวมเนี่ยมีคนยุโรปตายจากโรคนี้ไปทั้งสิ้นสองร้อยล้านคนในช่วง
อืม อืม
ในช่วงสเปนประมาณสัก สามสิบ ยี่สิบ สามสิบปีเนี่ยมีคนตายไปประมาณสองร้อยล้านคน และอีกพาหะหนึ่งที่สำคัญคือพวกบาทหลวงเว้ย
อืม นี่แหละ highlight
ไอ้พวกบาทหลวงที่เดินสวดหรือเอาแส้ฟาดตัวแล้วก็ขอร้องพระเจ้าว่าตัว พระผู้เป็นเจ้าช่วย เอ่อช่วยกรุณาต่อโลกมนุษย์ด้วยเถิดให้มันโลกมันหายไปเด็กพวกมึงเนี่ยแหละเอาเชื้อไปแพร่
<chuckles> ตอนนั้นเล่าว่าไงนะตอนนั้นก็คือไอ้ตัวบาทหลวงอะก็ป่วย
ใช่ก็คือตัวบาทหลวงมันก็มีเชื้อไงแล้วมันก็เดินถอดเสื้อผ้ากันไปเรื่อยเดินเข้าไปในเมืองอ่ะ
เออ แล้วก็เอาแส้ฟาดตัวแล้วเลือดมันก็สาดกระเด็นไปโดนคนนี้
เลือดก็เออ เออใช่มันก็เลยติดกันชิบหายไปป่วงไปหมด นะครับแต่ความน่าสนใจคือผมไปอ่านเมื่อสักปีที่แล้วผมไปอ่าน
เออ
อ่าอ่านเหมือนเป็น paper เล่มหนึ่งไม่ใช่ paper หรอกเออเป็น paper ก็ได้ ก็เออตัวหนึ่งอะไรเงี้ย เขาพูดกันว่าแต่พวกบาทหลวงอะไม่ป่วยเว้ย
เอ้าเหรอ
เออ
อ้าว
เออ ก็คือเหมือนกับว่ามันมีนักวิชาการ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นนักวิชาการอังกฤษอ่ะเขาตั้งคำถามประมาณว่า ไอ้ Black Death หรือกาฬโรคเนี่ยมันแพร่แล้วคนชาวบ้านร้านตลาดเจ้า จะเจ้าจะไพร่ก็ตายหมดอ่ะ
อืม
แต่พวกบาทหลวงอ่ะมีบันทึกว่าตายน้อยมาก เออ
อ้าว <chuckles>
เออ เขาก็เลยเหมือนกับว่ามันจะมีข้อสันนิษฐานว่าแบบ พวกบาทหลวงอะไรเงี้ยโบสถ์อ่ะมันทำจากปูน มันทำจากอิฐ
อืม
แล้วก็กินดีอยู่ดี แล้วก็แบบเขาจะอยู่ในพื้นที่ที่อากาศดี แล้วก็มีความรู้ทางยาเจ็บไข้ได้ป่วยนิดหน่อยเขาก็รักษาตัวเองแล้วอะไรเงี้ยไม่รอให้โรคมันลุกลาม
อืม
ก็เลยไม่ค่อยเป็นอะไรกัน
อืม
เออ กูก็เลยแบบ เอ้า <laughs> เออ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ
<chuckles>
ใน paper มันหนาอยู่สักยี่สิบสามสิบหน้า โดนรัตตะตุยกันโคตรค่อนโลก <laughs> ใช่ใช่โดนรัตตะตุยกันค่อนโลกนะครับ
<laughs>
เอ้ยแป๊บหนึ่งนะ ผม
อะฮะ
ไม่ไม่ไม่ผมผมตั้ง ผมตั้งอะไรไว้ผิดนิดหน่อย ก็คือ เอ่อ ตะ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  ตะตะตะ
ถ้าใครฟังตอนนี้แล้วอินนะครับ ไปซื้ออันนี้มาเล่นกัน ไอ้ The Plague Tale
อืม
อือฮึ
โอเค ไม่ หรอกผมตั้ง
The Plague มีสองภาคละ
ผมตั้งหมวด ผมตั้งหมวดไลฟ์เราผิด
อ๋อ
เออ โอเค นะครับอ่ะ
มันเป็นเกมป่ะเออ <chuckles>
ใช่ใช่ อ่ะ กาฬโรคเนี่ยทำให้ศาสนาคริสต์และความเชื่อต่างๆเสื่อมเว้ย ยุโรปก็ถดถอย
<chuckles>
แต่ก็พัฒนาขึ้นในหลายๆแง่ เช่น การแพทย์ก็พัฒนาขึ้นเพื่อรักษาโรคเนาะ
อืม ครับ
ระบบการเมืองการปกครอง การวางผังเมืองอะไรเงี้ย มันก็ต้องคิดกันใหม่อ่ะ ท่อระบายน้ำ
อืม
ท่อระบายของเสีย ระบบประปา ระบบไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะ ไฟฟ้าจะไม่มี
อื ม ไม่มี ไม่มี
ระบบสาธารณ
รับมาตรการเออ
เออระบบสาธารณสุขต่างๆ มันก็ต้องคิดกันใหม่นะครับ เออ นั่นคือผลของกาฬโรค นั่นคือข้อดีของกาฬโรคนะครับ แลกกันด้วยคนสองร้อยล้านคน
<chuckles>
แล้วก็จำไว้นะครับเด็กๆ หมอใส่ชุดนกไม่ได้เกิดในยุคนี้นะ
<chuckles>
ไอหมอที่ใส่ชุดนกแล้วเป็นหน้านกยื่นๆน่ะ
อืม อืมอีแร้งอะ
เขาที่เขาเออ ที่เขาเชื่อว่ามัน มันป้องกันโรคได้อ่ะ ไม่ไม่ได้เกิดในยุคนี้นะครับ
อืม เออ <chuckles>
แต่ไปเกิดในยุคที่กาฬโรคมันระบาดอีกครั้งในศตวรรษที่สิบหก
อืม
คือการโรคเดี๋ยวมันจะระบาดอีกทีนึง แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มาก และไอ้หมอพวกนี้ที่ใส่ชุดนกอ่ะ
อืมอือ ๆๆ
แล้วเราเล่นกันใน Assassin's Creed ภาคสองเนี่ยมันมั่วนะ เออ
<chuckles>
มันเกิดอีกทีในศตวรรษที่สิบหกนะครับ ดังนั้นจำไว้ว่ากาฬโรคครั้งแรกและครั้งใหญ่ที่เราเรียนกันอ่ะ ไม่มีหมอใส่ชุดนกนะ
เออ
อ่ะ โดยรวม อ่ะ ตายไปสองร้อยล้านนะครับ อ้าวเฮียนี่
ครับ
ไม่เฮียนี่มันซ้ำนี่หว่า
อืม <chuckles>
ลบ อ่าลบไม่ได้ด้วยดอกดอกทอง
เออข้าม
อ่าลบแล้ว อ่ามาดูแผนที่เลยแล้วกัน เออ
ครับผม
นี่ครับ time span ปีหนึ่งสามสี่หกถึงปีหนึ่งสามห้าสามจะดูยากนิดนึง แต่ว่าดูง่ายๆเลยนะ ผมจะอธิบายวิธีการดูแบบนี้ง่ายๆเลยนะ โรคระบาดจากซ้ายไปขวา ไม่ดิ
อืม
มันเฉียงเหนือขึ้นน่ะมันเฉียงเหนือขึ้น เออ ก็คือ
เอาใหม่เอาใหม่จากจากล่างขวา
เอางี้ก็คือดูตามสีดูตามสี
เอาใหม่เอาใหม่เออ
สีเขียวเนี่ยคือสีเขียวมาก่อน
อ๋อ
แล้วสีสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยก็คือรอบอีกรอบมาอีกรอบนึง
อ่ะฮะ
อ่าแล้วมันก็ไปถึง
อืม
ฝรั่งไปถึงเยอรมันไปถึงเยอรมันในตอนสีแดงๆเลือดหมูเลือดหมูเนี่ย
อ่ะฮะ
อ่าแล้วก็ไปถึงอ่ายุโรปเอ่อไปถึงบอลติก ไอ้ที่มันเป็นน้ำตาลเข้มๆแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนๆลงมาเนี่ยก็คือรอบสุดท้ายก็คือรัสเซีย
อืม
อ่าว่าง่ายๆคือว่ารอบแรกเนี่ยก็คือเอ่อคอเคเอ่อคอเคสคอเคเซียนยูเครนเอ่อคอนสแตนติโนเปิลกรีกซิซิลีโดนก่อน wave แรกนะนี่ wave แรกนะ อ่า wave แรก wave สองเนี่ยก็คือ เอ่อ wave สองก็คือสเปนฝรั่งเศสบางส่วนอิตาลี เอ่อกรีก แล้วก็ในอังกฤษบางส่วน wave สามเนี่ยคือโดนเกือบหมดเลยยกเว้นยกเว้นในยกเว้นเยอรมันส่วนหนึ่งแล้วก็โปแลนด์
อืมฮึ อืม
และหลังจากนั้นก็ไล่ขึ้นไปอีกไล่ขึ้นไปอีกนะครับก็คือสุดท้ายก็คือพวกรัสเซียรับจบ
อืม อืม
นะพวกรัสเซียรับจบนะครับ
มอสโกมอสโกแล้วไอ้ตรงที่
เออ
no data นี่มันแถวไหนวะ
No Data เนี่ยมันคือพื้นที่ที่มันไม่มีคน
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่มีคนมันไม่มีการบอกไอ้ที่เห็น No Data เนี่ยก็คือบริเวณที่เป็นเอ่อบัลแกเรียเป็นโรมาเนียอะไรพวกเนี้ย ซึ่ง
อืม
บริเวณแถวเนี้ยเขาไม่ค่อยยุ่งกับคนอื่นอยู่แล้วเขาเป็นแม็กยงแม็กย่าอะไรเงี้ยเออเขาไม่ยุ่งคนอื่นอยู่แล้วก็เคยไม่รู้ว่าติดไม่ติด
อ๋อ
อืมนะครับ
อือฮึ
เออ อ่ะ
ก็เลยไม่มี paper ไม่มีบันทึกไว้
ใช่ใช่ นะครับ อ่ะนี่คือบรรดาบาทหลวง
<laughs>
ที่เดินชุมนุมกันนะครับเดินคารวะแผ่นดินกัน
ท่านสมาชิก
เออ นะครับ หมอชุดนกอยู่ในองค์กรอนามัยที่ชื่อว่า Slipknot ไม่ใช่
<chuckles>
สวัสดีคุณเฟอร์กัสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออไม่ใช่นะครับอ่ะนี่คือเนี่ยแหละก็ถือพระเยซูเดินไปแล้วคิดว่าโลกมันจะไม่ระบาดอีห่าพวกมึงเนี่ยแหละพาหะ
<chuckles> <laughs>
และรูปต่อไปคือหมอชุดนกครับ
นี่ไงซิลิฟู
คุณเห็นข้างล่างไหมมันเขียนว่าหนึ่งหกห้าหก
<laughs>
เอออีห่ามันไม่ได้เกิดขึ้นในยุคสิบสามสิบสี่เกิดนี่ศตวรรษที่สิบหกสิบเจ็ดโน่น หมอชุดนกเนี่ย
เฮ้ย มันไม้เซลฟี่ด้วยว่ะ
เออถือไม้เซลฟี่ด้วยไอสัตว์นี่มันพี่หลังนี่หว่า
<laughs>
นี่มันพี่หลังล็อกเคสตรานี่หว่า
เล่นใจมันเป็นสถาน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคน
โอเค
<chuckles>
นะครับ จบเรื่องกาฬโรคกันนะ
ครับ
ซึ่งจริงๆมันก็จะระบาดอีก สองสาม ทีนะแต่ว่าช่างมันเถอะอันนี้มันใหญ่สุดละสองร้อยกว่าล้านนะครับ
อือฮึ